นี้ น้ำปลา ปลาร้า ผงชู เอาพริกลงไป ข้าวคั่ว เอามะนาว ก้อยแซ่บๆเพิ่งรู้คืออยู่บ่ เอาตามด้วยผัก ก้อยหูหมูครับก้อยหูหมู เพิ่มมะนาวอีกนิดหน่อย เรียบร้อย ก้อยหูหมู